ตามหาภัยมีทั้งหมด หกสิบสองคิวเราจะให้เต่าเต้ยเป็นคนดูแลนะ
เมื่อสวัสดิการกองคนขยันได้ชื่อว่าสุภาพรักงานบริการใส่ใจคนรอบข้างอย่างเต๋าเต้ยนะคะ
เรื่องนี้จะเป็นการกลับมาของมิกเดชา
จะต้องรับมือกับมิกเดชาดาราอาวุโสคนดังเจ้าของฉายามิกเรื่องมาก
ดาราซุปเปอร์สตาร์ที่ดังมากสมัยก่อน และหลายๆคนก็รับมือค่อนข้างยาก
เรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นตามคาดค่ะเมื่อความพยายามที่มากเกินไปทำให้นักแสดงรุ่นใหญ่เหวี่ยงวีนนะคะจนประกาศเลิกเล่นซีรีส์กลางคันค่ะสวัสดิการกองอย่างเต๋าเต้ยจึงต้องทำทุกทางเพื่อแก้ปัญหานี้แล้วก็มีไม้เด็ดนะคะอยู่ที่เมนูใหม่เตรียมเสิร์ฟไว้ให้ในกองค่ะนี่คือความสนุกนะคะของละครแปดยอดมนุษย์ธรรมดาที่ได้ติ๊นา
แม่พี่เกือบออกจากวงการเลยนะสมัยนั้นนะ
ศุภนาฎจิตตลีลารับบทนำค่ะงานนี้บอกเลยท้าทายไม่น้อยนะคะเพราะว่าต้องฝึกฝนทักษะการทำอาหารอย่างเซียนแบบที่ไม่เคยมาก่อนค่ะ
แม่พี่เกือบออกจากวงการ
จริงๆ คือมันก็ไม่ต่างจากตัวเต่าเต้ยเลยนะ ตัวติ๊นาเองอะ่ะ เพราะว่าคือเราไม่เคย ทำอาหารเลยแบบจริงจังอะ่ะ ส่วนมากก็แค่ทอดไข่เจียวธรรมดาไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปไมโครเวฟ แต่ในเรื่องเนี่ยก็จะใช้กระทะเหล็กกระทะวอกเลย กระทะจีนแบบผัดไฟลุกฟู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ต้องมีการฝึกฝนเรียนจริง ๆ เริ่มจากศูนย์จริง ๆ เหมือนเต๋าเต้ยเลย ในเรื่องก็เขาก็เริ่มจากไม่เป็นอะไรเลยแบบหยิบจับแล้วพยายามฝึกฝนเนี่ยเวลานักแสดงเหนื่อยๆเงี้ยเออเราก็เข้าใจนะเวลาเราเป็นนักแสดงแล้วเราแบบ เล่นแล้วเราบางทีซีนมันใช้ energy เยอะเราต้องการแบบอะไรหวานๆทานต้องการ เพิ่ม energy อะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ต้องพึ่งสวัสดิการกองถ่ายถูกต้องไหมคะถ้าถ้าไม่มีเขาอ่ะมันก็ก็แย่เหมือนกัน
ชมลีลาผัดกระทะเหล็กไฟฟูของเต๋าเต้ยลุ้นกันนะคะว่าจะชนะใจดารารุ่นใหญ่ข่าววีนได้ไหมติดตามคืนนี้กันค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหลังจบไทยบันเทิงของเรานะคะ